พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้วันจันทร์เป็นอาทิตย์สุดท้ายละที่เราจะได้มาเรียน ก่อนที่ วัน เราจะสอบอีกทีวันพุธพฤหัสศุกร์เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้นักเรียนอย่าขาดนะคะ ถ้าใครขาดก็จะ
เดี๋ยวนี้เรามี ของขวัญของที่ระลึกให้คุณครูดรุณด้วยใช่ไหม เออ ความแตกหรือยังแผนแตกไปยัง ยังเนาะโอ้มีเซอร์ไพรส์นะวันนี้นะ อ่ะ
มาบอกหลายวันละ
อากาศ
จะเซอร์ไพรส์ครูจะเซอร์ไพรส์ครู
จะเซอร์ไพรส์โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรา เข้าเข้าแถวมาทีละคนดีไหม อ่ะเริ่มจากยอดเงินก่อน เออ เออมอบให้เลย เป็นอะไรเนี่ยเป็นการ์ด
เป็นอะไรคะ ว้าว
เออเป็นรูปภาพนะ
สวยไหมคะ สวย
โอ้โหสวยเลยนะครับ
ขอบใจมากนะขอบคุณหน่อย
อ่ะคนต่อไป อืมขอพระสอนทำอะไร อ๋อวาดเป็นรูปภาพเหมือนกัน เออ
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะ มาแล้วอะไรเนี่ยโอ้มีเงินอยู่ข้างในหรือเปล่า
แกะดูข้างใน
มีแกะดูข้างในด้วย โอ้โหมีเงินจริงด้วย
ว้าว <laughs> ผู้คืนให้นะคะ อืม
โอ้ไพลินมีอะไรเนี่ย
โอ้มีทั้งรูปวาด
รูปวาดยังไม่ได้ระบายสีเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> และอะไรลูก อ่ามีลูกโป่งหัวใจโอ้ขอบคุณค่ะ
มาให้กัน ให้คุณครูก่อนนะ
เออครับอืมมันมาแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้มีภาพวาดเนาะ
อ่า
เออ
งาม
อ่ะคู่ยืนคู่คนดรุณหน่อยเออกอดอืมโอเคครับสัก
ไม่เสร็จแล้วไม่เสร็จเลย ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไปทำต่อ <laughs> เออมอบให้เลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหน่อย
อืมโอเคครับ
ไม่ต้องร้องนะคะบอกคุณครูจะไปเมื่อไหร่ก็ร้องทุกที
เออ โอ้ยร้องไห้อีกแล้ว เฮ้ย ไหนมีอะไรมอบให้คุณครูเขา
เปิดดูเปิดดู
เออเปิดดูโอ้
โอ้สวย
หนูรักครู
เขาจะมาถามครูชอบดอกอะไรครูจะบอกชอบกุหลาบแล้วเด้อเขาจะร้องเพลงให้เขา
<laughs> เออกุหลาบนะ อ่าโอเคครับโอ
ขอบคุณค่ะไม่ต้องร้องนะคะ
้ ร้องไห้แล้ว อืมแฟนคลับเยอะนะ
เออ เอฟ ซี เยอะ
เออธัญพรมอบหัวใจ love love อ่าโอเคครับ
โอ้สวยเลย
อืม โอ้โหสวยเลย
สวย
ของเบญนภานี่
เปิดได้ใช่ไหมคะ
เปิดได้ไหมโอ้โห
ว้าว
เปิดได้ด้วยนะโอ้สุดยอดสุดยอด โอเคเออกอดคุณครูเข้าหน่อยไอ้ นี่ไหนดูหน่อยเอาให้คุณครูเขาดูหน่อย
ไหน สวยไหมครับ
เขียนถูกไหมเนี่ย <laughs> เออ อ่ะ หามอบลูกโป่งหลบเออ
ขอบคุณครับ
อืมคนนางบนนี่วาดภาพหรือเปล่าลูก
สุดยอดเนาะ
โอ้
ว้าวสวย
ภาพสวยเลย โอเคครับ
อืม
เออโอ้มีการ์ดด้วยใช่ไหมไหน เปิดการ์ดดูหน่อย นี่ ไม่ธรรมดา
มีดอกกุหลาบด้วยเนาะ
เออ โอ้ไหนไหนเปิดดูหน่อย
ครับ โอ้ครูดารุณมีผมเปียด้วย
สงสัยจะเป็นโอ้มีกล่องสุ่มด้วยใช่ไหม
มีกล่องสุ่มด้วย
เออต้องให้ครูดรุณเขาเปิดไหมตอนนี้เลยเปิดไหม <laughs> เปิดเลย ไป เขียนความในใจ มีกล่องสุ่มหลายอันเลย นี่เขียนเขียนหน้ากล่องสุ่ม
โอ้ เยอะมากเลย
อ่ะช่วยช่วยถือไหมอ่ะ เออช่วยเก็บช่วยเก็บ
อ๋อผม
โอ้ อ๋อผม
ผมอ่ามาทีละอย่าง
มาวาดทีละข้อความ
ผมรัก
ผมรักครูดรุณ
รักครูดารุณ
เอออ่ะ
อันนั้นอะไรคะ
มันดูมีความตั้งใจ มีกิมมิค แทนแบงค์ยี่สิบหรือเปล่านี่
ครับ อันนี้กัน
เออกอดครูเขาหน่อย
ก่อนนะก่อน
เออเป็นเป็นภาพวาดใช่ไหมเปิดได้ไหมเนี่ยเป็นการ์ดไหม
ขอบคุณครับ แทมแทมแท
โอ้โห
ม
เออ ทำมาอย่างตั้งใจ อ่าโอเคครับ